เนินสี่ศูนย์แปด ช่องบก ยุทธการนรก ตอนที่สิบเอ็ด ขาข้างนี้ ข้ายอมพลีเพื่อแผ่นดินไทย หลังจากที่ ผมหายจากอาการเจ็บป่วยไข้มาลาเรีย ผมเดินทางกลับไปอยู่ที่หน้าแนวรบได้ไม่นาน ก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับกองร้อย จ่าสิบเอกผวนยี่จีนให้สับเปลี่ยนกำลังพลกับฐานค้างคาวปีศาจกล่าวคือ กำลังส่วนหนึ่งของค้างคาวปีศาจขึ้นไปประจำการอยู่ที่ฐานพลานกงเกวียน ส่วนกำลังพลที่เคยอยู่ที่ฐานพลานกงเกวียนให้ถอนกำลังถอยลงมาอยู่ที่ฐานปฏิบัติการค้างคาวปีศาจ สถานการณ์โดยทั่วไปที่พรมแดนไทยกัมพูชาในขณะนั้นการสู้รบยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ส่วนมากแล้วเป็นการสู้รบกันในลักษณะที่เดินลาดตระเวนไปพบกันกลางป่าและเกิดการปะทะกันขึ้นไม่ใช่การบุกเข้าโจมตีฐานที่มั่นของข้าศึก การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทยในครั้งนั้นเท่าที่ผมจำได้เป็นการปฏิบัติการเชิงป้องกันมากกว่าบุกเข้าโจมตี กล่าวคือกำลังของทหารฝ่ายไทยนั้น ได้รับคำสั่งให้ลาดตระเวนป้องกันการรุกของข้าศึก แต่ทหารของเวียดนามเฮงสำลินนั้นใช้ยุทธวิธีการรุกคืบหน้าอยู่ตลอดเวลาคือเคลื่อนกำลังเข้าหาเป้าหมายทีละน้อยทีละน้อย เมื่อรุกเข้ามาแล้วพบว่า สันเขาหรือเนินเขาลูกใดเหมาะที่จะตั้งเป็นฐานที่มั่นทางยุทธวิธีทหารเวียดนามเฮงสำลินจะหยุดเคลื่อนไหวทันทีต่อจากนั้นก็จะวางกำลังและขุดเจาะหลุมเพาะวางกับระเบิด สร้างสิ่งกีดขวางไว้ที่หน้าฐานปฏิบัติการอย่างหนาแน่นเพื่อป้องกันการโจมตีจากทหารของฝ่ายไทย เมื่อขุดเจาะคูเลตหลุมเพาะวางกับระเบิดสร้างสิ่งกีดขวางเสร็จแข็งแรงเรียบร้อยจนเป็นที่พอใจแล้ว ทหารเวียดนามก็จะจัดกำลัง หกถึงสิบสอง นายออกลาดตระเวนป้องกันฐานที่มั่นของพวกมันเอง กำลังของทหารเวียดนามอีกส่วนหนึ่งจะถูกส่งให้แทรกซึมเข้ามาหาข่าวความเคลื่อนไหวของทหารไทย แต่การเข้ามาของทหารเวียดนามเฮงสำลินในครั้งนั้น มันไม่ได้บุกเข้ามาหาข่าวความเคลื่อนไหวของทหารไทยเพียงอย่างเดียว แต่พวกมันได้นำกับระเบิดชนิดต่างๆเข้ามาวางดักทหารไทยอีกด้วย และจากการที่ทหารเวียดนามเฮงสำลินนำกับระเบิดเข้ามาวางทหารของฝ่ายไทยในครั้งนั้นทำให้มีกำลังพลของฐานพรานจู่โจมกองร้อยที่ เก้าหกห้า ค้างคาวปีศาจได้รับบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพจำนวนสองนายคืออาสาสมัครฐานพรานสาครเกตสม และอาสาสมัครทหารพรานตองหล่อจิตพลปืนเล็กจากชุดปฏิบัติการจู่โจมที่สี่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นผมจำได้ว่าพวกเราส่วนหนึ่งได้รับคำสั่งจากผู้บังคับกองร้อยให้จัดชุดลาดตระเวนไปเอาน้ำในลำห้วยซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ของฐานปฏิบัติการมาใช้ในการดื่มกินและหุงหาอาหาร ซึ่งการลงไปเอาน้ำมาดื่มกินใช้สอย พวกเราปฏิบัติทุกวันอยู่แล้ว วันละสองครั้ง เช้าและเย็นคือเวลาหกนาฬิกาและเวลาสิบหกนาฬิกาการเดินทางย่ำเท้าเข้าหาแหล่งน้ำ ในยามเช้าของพวกเราในวันนี้ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆบอกให้พวกเราได้รับรู้เลยว่ามัจจุราชร้ายในดงดิบ กำลังรอการไปเยือนของพวกเราอยู่ เวลาหกนาฬิกาเมื่อพวกเราทุกคนพร้อม พลลาดตระเวนหน้าสาครเกตสมและตองหล่อจิตก็ก้าวเท้าพาพวกเราออกจากฐานปฏิบัติการ รีบกลับมาเร็วๆนะเว้ย ตอนสายวันนี้พวกเรามีภารกิจต้องออกลาดตระเวน จ่าผวนผู้บังคับกองร้อยหนุ่มวัยห้าสิบต้นๆเอ่ยปากบอกพวกเราในขณะที่แกกำลังมุดออกจากเบิมนอน รับทราบครับผู้กอง พวกเราจะรีบไปและรีบกลับมา สาครเกตสมหันหน้าไปบอกผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองร้อยจากนั้นสาครก็พาพวกเราทั้งสิบสองนายก้าวฉับฉับฉับออกจากฐานปฏิบัติการมุ่งหน้าเข้าหาแหล่งน้ำ สาครและตองสองเดนตายคู่ทุกข์คู่ยากพาพวกเราย่ำเท้าเดินลัดเลาะตามแนวไพรมาได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรมันทั้งสองก็พบสิ่งผิดปกติจึงตะโกนบอกให้พวกเราหยุด พวกเราหยุดก่อนเฮ้ยสาครมีอะไรวะ มีรอยเท้าเหยียบย่ำอยู่ตามเส้นทางบริเวณนี้หลายรอยครับพี่ สาครเดินตายจากอำเภอนากลางจังหวัดอุดรธานีพูดพร้อมกับชี้นิ้วให้ฐานพรานรุ่นพี่ดูร่องรอยที่ปรากฏอยู่ตามเส้นทางด้านหน้า เท่าที่ผมสังเกตในวันนั้นมันเป็นรอยเท้าของมนุษย์ไม่ต่ำกว่าสามคนที่สำคัญรอยเท้าที่ว่านั้นมันเพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่หมาดๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาและมันจะเป็นรอยเท้าของใครเป็นรอยเท้าของผู้ใดในตอนนั้นผมยังคิดไม่ออกและบอกไม่ถูก แต่จากประสบการณ์ในสนามรบที่ผ่านมานั้น ทำให้ผมพาขาทั้งสองข้างก้าวออกจากที่ไปคุมเชิงอยู่ด้านท้ายขบวนของชุดลาดตระเวน เพื่อป้องกันการโจมตีจากทางด้านหลัง ส่วนเดชสามหลังพี่เบิ้มสุทินสายทองและคุณผีกองกอย ฉีกตัวเข้าหาโขดหินก้อนใหญ่ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่บริเวณดังกล่าว ส่วนกำลังพลคนอื่นๆยังคงก้มๆเงยๆมองสำรวจตรวจตาสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น แต่การสำรวจตรวจสิ่งผิดปกติในป่าดงดิบนั้นมันไม่ง่ายไม่หมูสักเท่าใดเพราะเส้นทางในแนวป่าแห่งนั้นมันรกทึบ เต็มไปด้วยใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นลงมาทับถมกันนานแรมปี จึงทำให้ยากต่อการสังเกตการ แต่จะยากอย่างไรพวกเราส่วนหนึ่งก็พยายามแกะรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆ โดยมีพวกเราอีกส่วนหนึ่งขยับเคลื่อนร่างตามไปติดๆและจากการแกะรอยติดตามรอยเท้าที่ว่าพวกเราพบว่า รอยเท้านิรนามได้หายเข้าไปที่แนวป่าทางด้านทิศตะวันตก เมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้นพวกเราจึงหยุดค้นหาเพราะคิดได้ว่า ได้ไม่เท่ากับเสียและทันทีที่พวกเราหยุดการเคลื่อนไหวจู่ๆมีเสียงปืนกลอาก้าดังขึ้นมาอย่างสนั่นหวั่นไหวจากแนวป่าทางด้านทิศใต้ พวกเราหลงกลข้าศึกแล้ว พวกเราสู้ตาย พี่ศรีหัวหน้าชุดตะโกนบอกพวกเราพร้อมทิ้งร่างลงกับพื้นอย่างรวดเร็วจากนั้นภาพที่ผมได้เห็นในเวลาต่อมาคือพวกเราหลายคนปล่อยกระสุนปืนออกจากลำกล้องเพื่อต่อกรกับวายร้ายในป่าดงดิบ การยิงปะทะกันในตอนแรกพวกเราค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำเสียเปรียบแก่ข้าศึกเพราะว่าพวกเราอยู่บนเส้นทางอยู่ในโซนสังหารของข้าศึกแต่พวกเราทหารพรานค่ายปักธงชัยนั้นไม่ใช่หมูที่ให้พวกมันเคี้ยวได้ง่ายๆพวกเราส่วนหนึ่งจึงปรับยุทธวิธีการรบคือรุกคืบหน้าเคลื่อนที่เข้าหาข้าศึก มันเป็นยุทธวิธีที่กล้าบ้าบิ่นของพวกเราทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย หน่วยอื่นไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเพราะมันจะทำให้ตนเองนั้นตายได้ง่ายๆแต่สำหรับพวกเรานั้นไม่เคยกลัวแม้แต่น้อยการที่พวกเราตัดสินใจปฏิบัติเยี่ยงนี้เพราะพวกเราเคยปฏิบัติได้ผลมาแล้วหลายครั้งหลายหนและการรบเพื่อให้ถึงขั้นแตกหักโดยเร็วในครั้งนี้หนนี้พวกเราก็หวังให้เป็นเช่นนั้นคือให้ข้าศึกถอดใจแล้วหลบหนีออกจากพื้นที่การสู้รบ แต่พวกเราลืมไปว่าการปะทะครั้งนี้พวกเรากำลังปะทะอยู่กับทหารเวียดนามเฮงสำลินผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรบ และพวกเราลืมไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นกลลวงของพวกข้าศึกที่ต้องการให้พวกเราบุกเข้าไปติดกับที่พวกมันวางไว้ พวกเราพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยจริงๆครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าอึดใจต่อมาผมได้ยินเสียงกับระเบิดดังกึกก้องขึ้นมาหนึ่งครั้ง โอ้ย เสียงฐานพลานผู้เคราะห์ร้ายร้องลั่นป่าดงดิบชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งในขณะนั้นผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทหารพลานผู้เคราะห์ร้ายคือผู้ใดเพราะผมมัวแต่ก้มศีรษะหลบลูกปืนที่ปลิวว่อนอยู่ตลอดเวลาไอ้สาครถูกแจ็คพอตแล้วเว้ย มีเสียงตะโกนดังแข่งกับเสียงปืนหลุดออกมาจากแนวป่าทางด้านทิศใต้ไอ้เบิ้มเว้ย มึงพาพวกเราออกไปลากไอ้สาครออกมาที พี่ศรีฐานผ่านสมศรีวงอนุหัวหน้าชุดเดนตายตะโกนลั่นป่าดงดิบแข่งกับเสียงปืนให้พี่เบิ้มสุทินสายทองไปลากเอาร่างของสาครเกตสมทหารพรานผู้เคราะห์ร้ายออกมาจากแนวรบจากนั้นภาพที่ผมได้เห็นคือพี่เบิ้มหรือที่ใครๆในกองร้อยเรียกว่าเบิ้มเทวราช และเจ้าเดชสามหลังคูณผีกองกอยวินัยศรีเขารถ แล้วก็ตองลอจิตชัยพยาเมฆพยายามคืบคลานเคลื่อนที่เข้าหาร่างของสาครเกตสมที่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ทั้งห้าสหายจากค่ายปักธงชัยเข้าไปยังไม่ถึงร่างของสาครเกตสมผมได้ยินเสียงกับระเบิดดังกึกก้องกับนาดขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สอง โอ้ย พอสิ้นเสียงกับระเบิดผมมองเห็นร่างของตองหล่อจิตเด่นตายจากทุ่งลาดหญ้าเมืองกาญจนบุรีเสถลาหัวทิ่มชนกับต้นไม้ใหญ่ที่มันวิ่งชาร์จเข้าไปหวังใช้เป็นที่กำบังโอ้ ไอ้ตองถูกหางเลขอีกคนแล้วพวกเรา พี่เบิ้มตะโกนลั่นป่าดงดิบชายแดนไทยกัมพูชาไอ้ตอง ไอ้ตอง มึงอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนรัก ชัยพยาเมฆบทกรามแน่นจนเป็นสันนุนหลุดคำพูดออกจากปากพร้อมกับเคลื่อนร่างเข้าหาตองหล่อจิตแต่ชัยพยาเมฆเคลื่อนกายยังไม่ถึงสามก้าวก็ต้องทิ้งร่างลงกับพื้นอย่างรวดเร็วพอๆกับแย้หนีตายเพราะมีเสียงปืนดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอีกหลายชุด พอสิ้นเสียงปืนจากฟากฝั่งของข้าศึกเงียบลงผมได้ยินเสียงหัวหน้าทีมลาดตระเวนตะโกนลั่นว่าพวกเรา ลบกูจะใช้อาวุธหนักเล่นงานพวกมันจากนั้นภาพที่ผมได้เห็นเป็นขวัญตาคือพี่ศรีอาสาสมัครฐานพรานสมศรีวงอนุพยัคฆ์ดำจากลุ่มแม่น้ำโขงหันปากกระบอกเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปยังทิศทางที่ข้าศึกซุ่มอยู่พร้อมกับเหนี่ยวไกทันที พอสิ้นเสียงระเบิดจากเครื่องยิงในมือของหัวหน้าชุดลาดตระเวนเดนตายภาพที่ผมมองเห็นต่อหน้าต่อตาคือหลังแนวโขดหินใหญ่ที่ทหารเวียดนามเฮงสำลินใช้เป็นที่กำบัง มีอาการไหวเยือกอย่างรุนแรงเศษดินเศษหินภูเขารวมทั้งกิ่งไม้น้อยใหญ่ปลิวว่อนขึ้นมาฝุ่นคละคลุ้งตลบอบอวนจนมองไม่เห็นสิ่งใด จากนั้นหัวหน้าสีหัวหน้าชุดลาดตระเวนเดนตายก็สั่งให้อาสาสมัครฐานพรานนิยมปลือปักพล อาร์ พี จี ยิงจรวดเข้าไปยังจุดเดิมอีกสองลูกซ้อนจากการยิงจรวด อาร์ พี จี เข้าไปในครั้งนี้ทำให้เสียงปืนจากฝ่ายตรงข้ามเงียบเสียงลงเมื่อเสียงปืนเงียบเสียงลงพวกเราส่วนหนึ่งคืออาสาสมัครฐานพรานชัยพญาเมฆวินัยศรีเขารถณรงค์หวังวิมานคูณสดใสจำนงตอเสนาวีรพันธ์สุขเสริมได้บุกเข้าเคลียร์พื้นที่ส่วนกำลังอีกส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือสองเดตายที่นอนจมกองเลือดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สาคร ทนหน่อยนะน้อง เดี๋ยวพี่จะพาไปโรงพยาบาลเอง พี่ศรีหลุดเสียงออกจากปากปลอบใจฐานพรานรุ่นน้อง พี่ศรี ผมพลาดแล้วพี่ ช่วย บอกแม่ผมด้วย ตองโว้ย ไอ้ตอง หมอเหยินหมอสนามประจำชุดลาดตระเวนใช้มือตบแก้มตองหล่อจิตเบาๆเพื่อเรียกสติของตองให้ฟื้นคืนกลับมา ไอ้ตองไอ้สาคร ทำใจดีๆไว้เพื่อนพวกกูจะพาเองทั้งสองคนออกจากป่าไปหาหมอ ชัยพยาเมฆหรืออาสาสมัครฐานพรานสุภชัยเมฆจันทึกหลุดเสียงออกจากปาก เมฆ กูพลาดเอง ขากูไม่มีแล้ว ช่วยบอกพ่อกูที่เมืองกาญจน์ด้วยว่า กูรักพ่อมาก จากนั้นร่างของอาสาสมัครฐานพรานสาครเกตสมและอาสาสมัครฐานพราน ตองหล่อจิตก็ถูกหามออกจากสนามรบเพื่อส่งต่อไปเยียวยารักษายังส่วนหลัง และจากการติดตามข้อมูลข่าวๆของเพื่อนรักทั้งสองผมพบว่าตองหล่อจิต และสาครเขตสมได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา จากจุดจบของเหตุการณ์ในเนินนรก สี่ศูนย์แปด ช่องบกช่วงแรกของร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ได้เหยียบกับระเบิดทำให้ขาขาดไปถึงสองนาย ด้วยเหตุนี้ผมจึงใช้ชื่อตอนว่าขาข้างนี้ข้ายอมพลีเพื่อแผ่นดินไทย ส่วนขาข้างต่อไปจะเป็นผู้ใดนั้น ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามได้ใน แผนยุทธการดีเก้าสงครามนรก จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ